พระเทพกิติเมธีเจ้าคณะอำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีเปิดสอบนักธรรมชั้นตรีที่วัดอาสาสงครามจังหวัดสมุทรปราการโดยมีพระภิกษุสามเณรคณะธรรมยุตเข้าสอบจำนวน สองร้อยสี่สิบสอง รูป โครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทยและมูลนิธิธรรมกายถวายข้าวสารอาหารแห้งให้กับคณะสงฆ์จำนวน สิบสอง วัดในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีจัดพิธีทอดผ้าป่าสร้างหมู่กุฏิสามเณร เจ็ดสิบสอง ปีพระภาวนาวิริยคุณและพิธีสักการะดอกไม้ของหอมแด่มหาปูชนียาจารย์ ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศพระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนีจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณเมืองเอิร์กเกลเบิร์ก ส่วนวัดภาวนานาโกย่าประเทศญี่ปุ่นจัดพิธีอัญเชิญแผ่นทองและปิดกองผ้าป่าบริวารกฐินน้อมถวายบูชาพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทัสโร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทั่วโลกนะคะ ติดตามข่าวที่น่าสนใจกับ DMC News ค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ค่ะและสวัสดีคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีข่าวสารที่น่าสนใจนะคะในช่วงใกล้งานบุญใหญ่เข้ามาทุกทีแล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะ อีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ ก็จะถึงวันทอดกฐินสามัคคีของแต่ละวัดกันแล้ว โดยเฉพาะที่วัดพระธรรมกายจะมีพิธีทอดกฐินในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ตรงกับวันอาทิตย์ต้นเดือนด้วยค่ะ เอาละค่ะ มาดูข่าวในวันนี้กันบ้างค่ะ จะเริ่มต้นกันที่ข่าวของโครงการตักบาตรพระ สอง ล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทยค่ะ ได้นำข้าวสารอาหารแห้งไปน้อมถวายแด่คณะสงฆ์ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ซึ่งครั้งนี้นะคะ มีวัดมารับจำนวน สิบสอง วัดจากอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาสค่ะ โครงการตักบาตรพระ สอง ล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย และมูลนิธิธรรมกาย โดยพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย ประธานมูลนิธิธรรมกาย และเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้มอบหมายให้คณะกัลยาณมิตรจังหวัดนราธิวาสเป็นตัวแทนถวายข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ในจังหวัดนราธิวาส ซึ่งได้ทำพิธีรับมอบณศาลาการประเรียน วัดสิทธิสารประดิษฐ์ โคกยาง อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปิยวรคุณ เจ้าคณะอำเภอตากใบ เจ้าอาวาสวัดสิทธิสารประดิษฐ์ เป็นประธานสงฆ์ และนายอภิชาติศรีสุวรรณ ปลัดอำเภอตากใบ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งในส่วนของข้าวสารอาหารแห้งที่นำมาถวายในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย และคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดิน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่พระภิกษุสามเณรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบมาเป็นเวลาหลายปี ซึ่งส่งผลให้พระภิกษุสามเณรไม่สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้ตามปกติ ซึ่งในครั้งนี้มีวัดที่มารับข้าวสารอาหารแห้งได้แก่ วัดสิทธิสารประดิษฐ์ วัดโคกยางวัดโคกมะม่วง วัดเกาะสวาท วัดท่ามะปราง วัดทรายขาว วัดบุญนาราม วัดธารากร วัดคันธาธิการาม วัดปีผลิตวัน สำนักสงฆ์ไอบือแต วัดชลาราสิเห องค์การบริหารส่วนตำบลพร่อน กองร้อยทหารพราน สี่แปดศูนย์หนึ่ง วัดปีผลิตวัน กองร้อยทหารพราน สองเก้าหนึ่งหนึ่ง วัดท่ามะปราง กองร้อยทหารพราน สองเก้าหนึ่งสอง วัดชนธาราสิงเหกองร้อยทหารพราน สี่หกหนึ่งศูนย์ กองร้อยทหารพราน วัดประชาภิรมย์ นอกจากนี้นะคะยังได้มอบให้กับชาวบ้านและนักเรียนจากโรงเรียนสุไหงโกลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มารับสิ่งของในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
การที่เหตุการณ์เกิดขึ้น เนี่ยมันมันกระทบมากนะโยมคนจะมาวัดก็ไม่ค่อยกล้ามาเมื่อก่อนมีคนมาทำบุญเยอะแต่เดี๋ยวนี้คนพอ มีเหตุการณ์นี้ไม่ค่อยกล้ามา ทั้งญาติโยมที่มาทำบุญอะไรก็มีปัญหา อาหารแห้งนี่ก็ ช่วยผมผมก็ได้มาเยอะๆผมก็บริจาคให้ชาวบ้านบริจาคให้โรงเรียนบริจาคให้ทหาร แต่ก็ญาติโยมมาพอได้แล้วเขาก็ดีใจถือว่าเออได้ช่วยภาระเขาเพราะบางคนในหมู่บ้านนี้คนที่มันมั่งมีก็มีที่ว่าแต่คนที่ยากจนก็ยังมีเยอะครับ
ครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับก็คงจะช่วยนะครับ ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากนะครับ การที่ไม่ ไม่มีความพร้อมนะครับบางครอบครัวนะครับไม่มีความพร้อมที่จะออกไปประกอบอาชีพข้างนอกนะครับ ก็จะได้ส่วนตรงนี้นะครับมาช่วยเหลือนะครับแล้วก็ประกอบกับช่วงนี้นะครับในพื้นที่นะครับ ภาคใต้นะครับก็จะเข้าสู่ในช่วงของมรสุมนะครับอาจจะมีน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะพื้นที่โคกยางนะครับเป็นพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเรื่องปัญหาน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับเป็นประจำนะครับ
ก็รู้สึกดีและภูมิใจครับที่ได้ ทำผลประโยชน์ให้แก่ชาวบ้านในละแวกนี้ ทำให้ชาวบ้านพวกเขาได้มีอาหารเอาไว้กินนะครับในฤดูฝนนี้ ก็อยากจะให้หยุดกับการ ก่อการร้ายสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน ก็อยากให้ หยุดแล้วก็ หันมา เป็นคนดีสังคมยอมที่จะให้อภัย เพราะว่าที่ผ่านมามันเลวร้าย เกินกว่าที่จะ รับไหวครับ
มาต่อกันที่ข่าวจากคณะสงฆ์ในจังหวัดสมุทรปราการนะคะจำนวน สองร้อยสี่สิบสอง รูป ได้ร่วมสอบธรรมสนามหลวงชั้นตรี ณ วัดอาสาสงคราม อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ สำนักเรียนวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ได้เปิดสนามสอบธรรมสนามหลวงครั้งที่หนึ่ง นักธรรมชั้นตรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ วัดอาสาสงคราม อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการโดยมีพระเทพกิติเมธีฝ่ายธรรมยุทธ์ เจ้าคณะอำเภอจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าอาวาสวัดอาสาสงครามเป็นประธาน ซึ่งในส่วนของสนามสอบวัดอาสาสงครามได้มีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบนักธรรมตรีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบสอง รูป จาก สิบเอ็ด วัด โดยวัดที่มีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบมากที่สุดได้แก่ วัดผ่องพลอยวิริยาราม ซึ่งมีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้า รูปด้านพระวิบูลย์ธรรมพาน เจ้าคณะแขวงลำประทิว เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร เจ้าอาวาสวัดสัมมาชัญญาวาสได้กล่าวว่า ได้นำพระภิกษุสามเณรในแขวงลำประทิวมาเข้าสอบนักธรรมชั้นตรี ที่วัดอาสาสงครามจำนวน สองร้อย รูป ส่วนสำนักเรียนวัดอาสาสงครามก็มีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบเพิ่มขึ้นเป็นบางปี น้อยลงเป็นบางปี แต่ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่ารูป ซึ่งถือว่าไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปทางด้านพระครูกิติวรโสภิต เจ้าคณะอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่า อำเภอพระประแดงมีพระมาสอบมากกว่าทุกอำเภอ ส่วนการสอบนักธรรมแต่ละปีของอำเภอพระประแดง พูดได้เลยว่าพระสอบเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ
ปัญหาในการเรียนของพระภิกษุสามเณรในปัจจุบันในการสอบนักธรรมชั้นตรีนั้น ก็มีอยู่ว่าใน อดีตย้อนหลังไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ก็จะมีกุลบุตรที่มีกุศลศรัทธาเข้ามาบวช ในพรรษาการ แต่ละวัดก็จะมีผู้บวชใหม่ สิบรูปบ้าง ยี่สิบรูปบ้าง แต่ปัจจุบัน มีผู้นิยมบวชเข้าพรรษาน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาราชภัฏราชการก็น้อยลง ก็เลยทำให้ผู้ มา ขอเข้าสอบนักธรรมชั้นตรีลดลง แต่ที่สำนักเรียนวัดอาสาสงครามนี้ก็มี เพิ่มขึ้นเป็นบางปี ลดลงเป็นบางปี แต่ก็อยู่ใน ประมาณ สองร้อยกว่ารูป นั่นก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไป
มาติดตามกิจกรรมที่จังหวัดปราจีนบุรีกันบ้างนะคะ โดยศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างหมู่กุฏิสามเณร เจ็ดสิบสอง ปี พระภาวนาวิริยคุณ และพิธีสักการะดอกไม้และของหอมแด่มหาปูชนียาจารย์ค่ะ โดยพิธีกรรมเริ่มต้นด้วยพระอาจารย์สุภโชคสุภโคท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจาและใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์จากนั้นกัลยาณมิตรนาวาอากาศโทหญิงบุญเยี่ยมสืบจากโกสีกัลยาณมิตรมงคล และกัลยาณมิตรเพ็ญแข
ขอน้อมถวาย
ศิวนันท์วงศ์เป็นประธานนำขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นกัลยาณมิตรมงคล ศิวนันท์วงศ์และกัลยาณมิตรนาวาอากาศโทหญิงบุญเยี่ยม สืบจากโกสีเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า กัลยาณมิตรกิติชัย สิริสุขชัยวุฒิ กัลยาณมิตรเพ็ญแขศิวนันท์วงศ์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายสร้างศูนย์สัมมนาเชิงปฏิบัติธรรม
ภัตตานิ
กัลยาณมิตรสุรัตน์ศิวนันท์วงศ์
สะปะริวา
กัลยาณมิตรทิพวรรณเนียมสำราญ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายหมู่กุฏิสามเณรเจ็ดสิบสองปีพระภาวนาวิริยคุณ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กัลยาณมิตรนาวาอากาศเอกสุวี สุคนธรักษ์นำกล่าวคำอธิษฐานจิตสร้างศูนย์สัมมนาเชิงปฏิบัติธรรม กัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์ทวัฒน์ลวปรยะ กัลยาณมิตรอวยพรปิ่นเจริญนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาให้กับพุทธศาสนิกชนได้รับฟังเพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับพิธีกรรมในภาคบ่ายเป็นพิธีสักการะดอกไม้และของหอมแด่มหาปูชนียาจารย์
ขอน้อมถวาย ดอกดาวเรือง
โดยพิธีเริ่มต้นด้วยริ้วขบวนอัญเชิญรูปหล่อหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี
กลัวตัวอย่างของโลกเจ้าทั้งหลาย
ตามด้วยพิธีจุดเทียนใจชัยสุวรรณรัตนคีรี ส่วนกัลยาณมิตรพรปวี
ได้ประ
นันทสุขเศษเป็นผู้แทนนำกล่าวคำปลูกดอกดาวรวย พันทองชฎิลเศรษฐี จากนั้นประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตปิดแผ่นทอง และนำประกอบพิธีปิดแผ่นทองแด่รูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร และบูชาพวงมาลาเป็นปฐมฤกษ์ส่วนคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ประกอบพิธีปิดแผ่นทองรูปเหมือนหลวงปู่โดยพร้อมเพรียงกัน
ขอน้อมถวาย ดอกดาวเรือง
พร้อมทั้งถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์สร้างความปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ และในวันเดียวกันนี้ทางคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ประกอบพิธีเพาะเมล็ดต้นกล้าดอกดาวรวย
กลัวตัวอย่างของโลกเจ้าทั้งหลาย
เพื่อโปรยต้อนรับคณะพระธุดงค์ธรรมชัย
ได้ประ
โดยเฉพาะครั้งละ หนึ่งแสน ต้น และครั้งนี้ถือเป็นการเพาะเมล็ดต้นกล้าดอกดาวรวย เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ รวมพื้นที่เพาะปลูกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไร่ค่ะ
ทางด้านของพระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายก็ได้จัดสวดมนต์ในโครงการบ้านกัลยาณมิตร Change the World เพื่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ณ ห้องประชุมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายได้นำพุทธศาสนิกชน สวดมนต์ปฏิบัติธรรม และเทศสอนหลักสำคัญของพระพุทธศาสนาให้กับสาธุชนที่มาร่วมปฏิบัติธรรม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตร ห้องประชุมอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ในชื่อโครงการสวดมนต์เข้าพรรษาฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี และนับเป็นวาระพิเศษที่พุทธศาสนิกชนได้สวดมนต์ปฏิบัติธรรมร่วมกันโดยในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์กว่า หนึ่งร้อย คน ซึ่งนับเป็นกิจกรรมที่ดีที่มีผลต่อการสร้างศรัทธาให้กับชาวโพธารามและพื้นที่ใกล้เคียง ก่อให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อพระพุทธศาสนา และเป็นกิจกรรมต่อเนื่อง เพื่อก่อให้เกิดพลังในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาร่วมกัน ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่าน สำหรับโครงการนี้ได้เริ่มโครงการขึ้นในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากนายอำเภอโพธารามในการสนับสนุนเรื่องห้องประชุม และคณะกัลยาณมิตรในอำเภอโพธาราม ในการทำหน้าที่เชิญชวนสาธุชนบริเวณโดยรอบ ซึ่งจะจัดสวดมนต์ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมอำเภอโพธารามซึ่งในครั้งนี้ได้มีกิจกรรมบุพเปตพลี เพื่อแสดงถึงความกตัญญูต่อบุพการีด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะมีคำกล่าวว่าภาพที่สวยงามที่สุดคือภาพของการสร้างคุณงามความดี เพราะทุกครั้งที่ใครได้พบเห็นก็ยกใจของคนนั้นให้สูงขึ้นนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังของการสร้างภาพแห่งความดีนี้
ค่ะ
มีคุณค่าของคนทำงานแฝงอยู่ด้วย ติดตามจากรายงานพิเศษชุดนี้ค่ะ โดยคุณอุไรศรีเอกเสวตอนันต์ค่ะ
ภาพหนึ่งภาพแทนคำพูดนับพัน คือคำกล่าวที่มักพูดถึงภาพถ่ายที่สื่อถึงอารมณ์และความหมายได้ดีมากกว่าคำพูด สำหรับภาพถ่ายที่สื่ออารมณ์ของงานบุญวัดพระธรรมกายนั้น พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีเคยกล่าวไว้ว่า ภาพที่สวยที่สุดคือภาพการสร้างความดี เป็นการสร้างกำลังใจและยกใจให้กับคนทั่วโลก ซึ่งหนึ่งในอาสาสมัครภาพนิ่งของวัดพระธรรมกาย ที่มีอายุงานกว่า สามสิบ ปี คือกัลยาณมิตรศิลปชัยจงประสมธรรมกล่าวค่ะว่า ภาพถ่ายงานบุญแต่ละงานอาจแตกต่างในการนำเสนอตามความถนัดของช่างภาพแต่ละคน แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานความเหมาะสม ควบคู่ไปกับความสวยงาม
มากกว่าความสวยงามก็คือความเหมาะสมนะครับ ควรและไม่ควรครับเป็นเป็นหลักนะครับ ความสวยงามนี่ผมว่ามันมีอยู่แล้วครับ ด้วยสีของผ้ากาสาวพักเป็นต้นนะครับ สวยอยู่แล้วความเป็นระเบียบที่มีอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่มากกว่านั้นคือความเหมาะสมในพื้นที่ครับ เช่น ถ่ายหัวก้าวข้ามเหนือกว่าพระผู้ใหญ่หรือไม่ การถ่ายในมุมที่ไม่สมควร เช่น พระกำลังฉัน หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ควรถ่ายเราก็จะเลี่ยงการถ่ายครับ เน้นภาพความเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาเป็นหลักครับ แต่ว่าการถ่ายรูปลงเนี่ยเป็นการสร้างความ เป็นระเบียบนะครับ ถึงแม้จะเป็นแถวเดี่ยวแต่ก็มีระเบียบ ก็สามารถสร้างความที่เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของสาธุชนได้นะครับ เน้นความเป็นระเบียบสง่างามและก็สงบครับ แต่เต็มไปด้วยพลังครับ
เช่นเดียวกับกัลยาณมิตรวัลลภเกียรติจานนท์ที่ถึงแม้จะเข้ามาเป็นอาสาสมัครวัดพระธรรมกายเพียงหนึ่งปี แต่ก็ได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่ โดยเฉพาะหลักการที่ว่าภาพถ่ายงานบุญของวัดพระธรรมกายนั้น ต้องรู้ว่าอะไรควรและไม่ควร
ทุกครั้งที่เราเห็นภาพของเราได้ ไปใช้ในสื่อต่างๆในศูนย์ต่างๆ ในสิ่งพิมพ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า ภาพของเราเนี่ยไม่ได้เห็นแค่คนในวัด เห็นได้คน ทั่วประเทศพอคนเห็นเนี่ยบุญเราก็ตามตามตามมาด้วย ภาพของเราได้เอาไปใช้ในสิ่งที่ดี ก็คือความแตกต่างอย่างหนึ่งคือภาพของเราจะไม่ ไม่เสียสีใคร แล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ภาพถ่ายแต่ละภาพล้วนเกิดจากความตั้งใจที่จะบอกเล่าเรื่องราวความประทับใจของผู้บันทึกภาพ ภาพถ่ายในงานพระพุทธศาสนาก็ไม่ต่างกัน นอกจากจะถ่ายทอดความประทับใจ ปลื้มปิติใจแล้ว ต้องรู้ว่าเป้าหมายในการถ่ายภาพงานบุญนั้นคืออะไรด้วย จิรภาไร้รอดเรียบเรียง อุไรศรีเอกสเวตอนันต์ รายงาน
และในช่วงนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปร่วมกันอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดน
ค่ะ
ซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมงานบุญของศูนย์สาขา ในโซนยุโรปที่วัดพระธรรมกายบาวาเรีย และโซนเอเชียที่วัดภาวนานาโกย่าติดตามได้ใน World News ค่ะ
กัลยาณมิตรบุญตากัลยาณมิตรแพเตอร์เกิร์สซิงเกอร์ได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายบาวาเรียเพื่อมาเป็นเนื้อนาบุญที่บ้านในเมืองเอิร์กเกลเบิร์กโดยในครั้งนี้ได้เชิญชวนเพื่อนกัลยาณมิตรให้มาร่วมงานบุญด้วยภายในงานกัลยาณมิตรบุญตาเกิร์สซิงเกอร์ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นพระอาจารย์ได้เจริญพุทธมนต์ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายพระอาจารย์ได้เทศเรื่องการเปิดบ้านกัลยาณมิตรและการชักชวนญาติมิตรมาสั่งสมบุญเป็นประจำสม่ำเสมอย่อมนำสุขมาให้และพรั่งพร้อมซึ่งบริวารสมบัติ ก่อนที่กัลยาณมิตรบุญตาเกิร์สซิงเกอร์จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายบาวาเรีย และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เชิญชวนสาธุชนมาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ณ วัดพระธรรมกายบาวาเรีย ด้านวัดภาวนานาโกย่าประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีอัญเชิญแผ่นทองและปิดกองผ้าป่าบริวารกฐินเพื่อน้อมถวายบูชาพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พิธีกรรมภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตปิดแผ่นทองและพิธีอัญเชิญแผ่นทองเพื่อนำมาปิดยังดวงแก้ววัดพระธรรมกายในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้ จากนั้นเป็นพิธีถวายปัจจัยปิดกองผ้าป่าบริวารกฐินโดยมีกัลยาณมิตรสุวรรณีเครือสวัสดิ์และกัลยาณมิตรมนชยาคาโต้เป็นประธานท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความปลื้มปิติเบิกบานในบุญใหญ่เป็นอย่างมากซึ่งทุกท่านต่างมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างบุญกฐินในครั้งนี้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
กิจกรรมงานบุญที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ จะมีพิธีตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย รูปที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
อำเภอเมืองค่ะ สำหรับเส้นทางในการตักบาตรสั่งสมบุญนั้นจะเกิดขึ้นที่ถนนสุริยเดชบำรุงข้างบึงพลานชัยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับการตักบาตรที่จังหวัดร้อยเอ็ด ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด ค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนกันไปเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าโอ้โหตั้งหมื่นกว่ารูปอย่างนี้นะคะไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยก็ถ้าใครอยู่บริเวณนั้นหรือว่าสะดวกก็ไปกันเอาบุญใหญ่กันทุกคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นอกจากนี้ในวันที่สามสิบตุลา
สามสิบ ค่ะ ก็จะมีพิธีตักบาตรด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นวันมหาภาวนาด้วย
พิธีตักบาตรจะมีขึ้นที่ลานพญานาคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ค่ะ
เป็นการตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ รูป ในเวลา
ค่ะ
หกนาฬิกานะคะ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย เริ่มต้นด้วยการทอดผ้าป่าในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงค่ะ เป็นการทอดผ้าป่าถวายที่ดิน สามร้อย ไร่ เพื่อที่จะก่อสร้างปทุมรัฐธรรมเจดีย์ค่ะ
ค่ะต่อเนื่องกันนะคะในเวลาประมาณสามโมงครึ่ง
ค่ะ
ก็ยังมีการปิดทองรัตนะทั้งเจ็ดนะคะรวมถึงในเวลาห้าโมงค่ะก็มีปิดทองเสาเข็มต้นแรกของปทุมรัฐธรรมเจดีย์ด้วย สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็มีการจุดโคมหรือว่าโคมลานนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีโคมลอยด้วยก็จะปล่อยกันในเวลาประมาณหกโมงนะคะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาหลังเสร็จพิธีก็ชมบั้งไฟพญานาคร่วมกันค่ะ
ค่ะ หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ สำหรับการชมบั้งไฟพญานาค ก็สอบถามข้อมูลการไปร่วมงานที่จังหวัดหนองคายเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สอง สี่หนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพิธีตักบาตรนะคะ ในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรียกว่าต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบ นาที ณ วะ ณ วัดสิริสุทโธค่ะ คำชะโนด บ้านโนนเมืองหมู่ สิบเอ็ด นะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็จะมีพิธีเรียกว่าโอ้โหมากมายเลยนะคะ ทั้งจุดดวงประทีปด้วยอะไรด้วย เรียกว่าถ้าไป
ค่ะ คุ้มเลยนะคะ
พิธีนี้ก็คุ้มมากๆเลยค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า หก หก เจ็ด เจ็ด หก หก เก้า ค่ะ และ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ หมดเวลาของ DMC News แล้วล่ะค่ะ คุณสุชาดาทองมาลัย และดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์ พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทั่วโลกไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ